3 นาทีกับ drv.com
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุน พบกันทุกวันได้ในเวลาหลัง 2 ทุ่มทาง Facebook และทาง YouTube โดยทาง Facebook เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ facebook.com/drvirapong หรือถ้าเป็นทาง YouTube ก็ค้นหาคำว่า drv.com ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการการอบรมการลงทุน วิทยาลัยนวัตกรรมสังคมมหาวิทยาลัยรังสิต จะเปิดหลักสูตรกลยุทธ์การบริหารเงินลงทุนให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด เราก็จะเรียนกันทุกวันเสาร์โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันเสาร์ที่ 1 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป โดยเราจะเรียนกันที่มหาวิทยาลัยรังสิตอาคาร TST Tower ด้านหลังธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่ ถนนวิภาวดีรังสิต หากเพื่อนๆสนใจนะครับติดต่อได้ที่คุณนันหมายเลขโทรศัพท์ 084 655 5000 หรือที่ www.csiisu.com/dsi วิทยากรที่จะมาบรรยายในโครงการอบรมการลงทุนครั้งนี้ก็จะประกอบไปด้วยดร.นิเวศ เหมวชิระวรากรกูรูนักลงทุนผู้แต่งหนังสือเรื่องตีแตกและได้สมญานามว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์แห่งเมืองไทย แรกที่จะขอแนะนำก็คือดร.นิเวศ เหมวชิระวรากร ท่านเป็นกูรูนักลงทุนและเป็นผู้แต่งหนังสือเรื่องตีแตก เพื่อนๆจะพลาดไม่ได้เลยนะครับเพราะจริงๆอาจจะกล่าวได้ว่าอาจารย์นิเวศถือได้ว่าเป็นวอร์เรน บัฟเฟตต์แห่งเมืองไทยโอกาสที่จะได้เรียนรู้กับท่านเป็นสิ่งที่ดีมากในการลงทุน ท่านถัดมาเป็นผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสจำกัดมหาชน คุณเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรม อาจกล่าวได้ว่าคุณเทิดศักดิ์เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านหุ้นในหมวดอสังหาริมทรัพย์เป็นอย่างมากโอกาสที่จะได้เรียนรู้ว่าเรา อสังหาริมทรัพย์ในเมืองไทยจะไปทิศทางใดเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากครับ อีกท่านหนึ่งที่จะมาสอนเกี่ยวกับการลงทุน ท่านผู้นี้เป็นนักลงทุนรุ่นใหม่ไฟแรงหนุ่มหล่อและ ที่สำคัญมีความสามารถสูง เป็นผู้แต่งหนังสือขายดีเรื่องดีที่สุดในจุดที่ยืนคุณภาวิทย์ กลิ่นประทุมไปฟังคุณภาวิทย์เล่ากันถึงประสบการณ์ในชีวิตและความสำเร็จในการลงทุน วันนี้ขอเสนอตอนการวิศวกรหนุ่มจาก 200,000 บาทเป็นหลายสิบล้านบาทในตอนที่ 6 ในตอนนี้คุณการจะพาเราไปคุยกันถึงโอกาสของประเทศไทยอุตสาหกรรมใดบ้างที่จะมีโอกาสเติบโตสูง เชิญฟังได้เลยครับ
พอดีผมเพิ่งได้มีโอกาสไปที่ประเทศมาเลเซียมานะครับก็เห็นว่าประเทศเขาเนี่ยค่อนข้างจะพัฒนาไปพอสมควรแล้วเนื่องจากว่า รัฐบาลเขาก็มีความเข้มแข็งต่อเนื่องยาวนานนะครับแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ย ผมว่า sector ที่ว่าเรื่องของภาคบริการเนี่ยผมว่าประเทศไทยยังค่อนข้างโดดเด่นกว่านะครับ
โดดเด่นกว่า โดยเฉพาะทรัพยากรบุคคลเนี่ยโดยเฉพาะ คนไทย
ความเป็นกันเองความน่ารักของคนไทยเนี่ยยังมีอยู่นะครับแล้วก็ ด้วยความแข็งแรงของตัว ผู้ประกอบการเองเนี่ยผมว่า มีความแข็งแรงมากสำหรับของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค้าปลีกเรื่องของ การรักษาพยาบาลเนี่ยเรื่อง medical tourism เนี่ย ประเทศไทยโดดเด่นมาก นะครับอาจจะมีคู่แข่งที่ใกล้เคียงในภาคภูมิภาคนี้ก็คืออาจจะเป็นสิงคโปร์
ครับ
นะครับแต่ว่าผมว่าถ้าเทียบกับที่อื่นแล้วเนี่ยเราโดดเด่นแตกต่าง
ครับ
นะครับเพราะว่า เขามาเมืองไทยค่ารักษาพยาบาลก็ไม่แพง
อืม
หมอเนี่ยก็เก่งมาก คนที่เรียนเก่งที่สุดของคนไทยก็จะไปเรียนหมอกันใช่ไหมครับคือถ้าประเทศอื่นเนี่ยเขาอาจจะหา
ใช่ค่ะ
ทรัพยากรที่เป็นหมอเนี่ยได้ยากกว่า แล้วคนไข้บินมารักษาพยาบาลเขาก็ได้รับการดูแลที่ดีครอบครัวที่ติดตามมาด้วยก็สามารถท่องเที่ยว ในประเทศไทยได้อีกคือเหมือนกับตรงนี้มันเป็นอะไรที่ตอบโจทย์
ก็ดีนะสามีอยู่โรงพยาบาลลูกกับเมียไปเที่ยวต่อ
ไปช้อปปิ้ง
ไปช้อปปิ้ง
ไปเที่ยวอย่างนี้ใช่ไหมครับเขาก็ถือว่าอันนี้มันเป็นความได้เปรียบในการแข่งขันของประเทศนะครับ
น่าจะมีความสุข
อีกส่วนหนึ่งก็คือเรื่องของ โรงแรม และก็ที่พักอะไรพวกนี้เนี่ยอาจจะมองว่า ก็เนื่องจากว่าประเทศไทยนี่มีภูมิประเทศที่สวยงามมีธรรมชาติที่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้มีนักท่องเที่ยวเนี่ยเข้ามาเนี่ยค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ ประเทศไทยยังติด เขาเรียกว่าเป็นประเทศที่มีความคุ้มค่าในการท่องเที่ยวเนี่ย most value for money เนี่ยสำหรับการท่องเที่ยวเนี่ยอันดับต้นๆของโลก นะครับคือว่าถ้าเขามีเงินเท่านี้เนี่ยเข้ามาเนี่ยโอ้โหประเทศไทยนี่คือสวรรค์ละ
อืม ใช
สบาย่
ทั้งกินทั้งเที่ยวทั้งทุกอย่างคือจ่ายเงินเท่านี้เนี่ยถือว่าไม่แพงนะครับก็ถือว่าอันนี้เป็นข้อได้เปรียบนะครับแต่ว่า ธุรกิจท่องเที่ยวที่เป็นโรงแรมก็อาจจะต้องดูนิดนึงเพราะว่าที่ผ่านมาก็จะมีการขยายค่อนข้างเยอะ เป็นธุรกิจที่เข้ามาลงทุนได้ไม่ยากมากนักนะครับถ้าเทียบกับโรงพยาบาลเนี่ยโรงพยาบาลเนี่ยการจะตั้งโรงพยาบาลสักแห่งหนึ่งเนี่ยมันค่อนข้างจะลำบากกว่า
ครับ
จะต้องหาหมอจะต้องสร้างแบรนด์สร้างอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าโรงแรมเนี่ย เรามีเงินทุนเราสามารถจ้างเชนมาบริหารได้นะครับก็จะต้องมาวิเคราะห์แล้วแหละว่า โรงแรมหรือว่าบริษัทไหนที่ทำธุรกิจประเภทนี้แล้วมีความได้เปรียบ นะครับในการที่จะแข่งขันกับรายอื่นๆได้ดีเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากตรงนี้ นะครับ ซึ่งผมมองว่า ธุรกิจที่เนี่ยอิงกับเรื่อง location พวกนี้ เป็นธุรกิจที่เราจะได้ประโยชน์นะครับ ส่วนถ้าไอ้ประเภทว่าเราจะส่งสินค้าไปแข่งไปขายกันประเทศอื่นๆเนี่ยผมก็ยังมองว่ามันยังอยู่ในจุดที่เรายังต้องพิสูจน์ตัวเองอยู่พอสมควรเพราะว่าการที่เราจะออกไปข้างนอกเนี่ยมันเป็นอะไรที่ท้าทาย
ครับ
เพราะว่าความคุ้นเคยเรื่องภาษาเรื่องวัฒนธรรมเรื่อง พฤติกรรมผู้บริโภคในแต่ละประเทศเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับการที่ ผู้ประกอบการไทยซึ่งส่วนใหญ่จะคุ้นเคยกับการทำธุรกิจในประเทศเนี่ยจะออกไปเนี่ย อันนี้นี่เป็นความท้าทายละ ว่าออกไปตอนแรกอาจจะไม่ได้จะสำเร็จมากๆเลยถ้าออกไปแล้วไม่เสียหายสามารถประคับประคองไปได้แล้วค่อยๆเติบโตไปในระยะยาวได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าพอใจแล้ว
ครับ ครับ
นะครับ
สรุปว่ามี sector อยู่คร่าวๆคือ
ค่ะก็จะมีในเรื่องของการบิน
ครับ
ใช่ไหมคะจะมีการแพทย์แล้วก็โรงแรมด้วย
ค้าปลีก
ค่ะ
ค้าปลีก
ค้าปลีกด้วยค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็เรื่องของโลจิสติก
ครับ
คราวนี้เมื่อเรามองในลักษณะนี้แล้วเนี่ยนะครับ เราอาจจะเห็นภาพว่าจะมีคนเข้าออกประเทศไทยอีกจำนวนมากเลย นะครับแล้วก็ประเทศก็คงจะขยาย ไป ในทิศทางที่ค่อนข้างจะ กึ่งๆอาจจะก้าวกระโดดยังไม่ได้กระโดดมากแต่อีกหน่อยอาจจะก้าวกระโดดก็ได้
ครับ
นะฮะฟังแล้วจนถึงเวลานี้แล้วอีก 3-4 ปีข้างหน้ารู้สึกจะมีแต่ข่าวดีอีกแล้ว ไม่ค่อยมีข่าวร้ายเลย ก็เลยอยากกลับมามองนิดหนึ่งว่าถ้าเรามองที่ข่าวที่มันไม่ค่อยดีนักนะฮะปัจจัยเสี่ยงเนี่ยครับ คุณการมองว่าน่าจะมีอะไรบ้างครับที่ใหญ่
ปัจจัยเสี่ยงเลยเนี่ยสำหรับประเทศไทยนะครับในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเรื่องของ การส่งออก นะครับเรื่องของค่าแรงที่เราปรับขึ้นเรา ต้องยอมรับว่าช่วงที่ผ่านมาในช่วง10ปีเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเติบโตได้จากการส่งออก เป็นพระเอกนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมันเหมือนว่าแนวโน้มตรงนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างจะถูกท้าทายแล้วนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจที่เป็นลูกค้าหลักๆของเราในโลกเนี่ยไม่ว่าอเมริกายุโรปหรือแม้กระทั่งจีนเองเนี่ยก็มีการชะลอตัวลง
ๆตอนนี้ก็ยังพระเอกอยู่
นะครับ ทีนี้เนี่ย การส่งออกที่ชะลอตัวลงเนี่ยแล้วค่าแรงที่เราปรับขึ้นเนี่ยสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเคยเป็นฐานในการผลิตสินค้าและบริการหลายๆอย่างนะครับ ก็อาจจะได้รับผลกระทบตรงนี้นะครับซึ่งถ้าเรามองไปแล้วเนี่ย ก็ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าประเทศทางภาครัฐเองเขาก็มีการมองเห็น ว่าตรงนี้มันมีปัจจัยความเสี่ยงถ้าเราไปอิงอยู่กับการส่งออกมากเกินไปเนี่ย จะทำให้การเติบโตของประเทศเนี่ยมันชะลอตัวลง
ครับ
นะครับก็เลยพยายามปรับให้มาอิงกับ การบริโภคภายในประเทศและการลงทุนของภาครัฐ
ครับ
นะครับก็จะทำให้ไอ้ปัจจัยเสี่ยงที่ว่าเนี่ยมันทุเลาเบาบางลง นะครับอาจจะมีผลบ้างแต่ว่าไม่หนักหนาสาหัสมาก
ครับ
นะครับก็คิดว่า ประเทศไทยก็น่าจะผ่านพ้นในช่วงนี้ไปได้ด้วยดี นะครับคิดว่า
ครับผม วันนี้ทางรายการคุยให้คิดขอขอบคุณคุณณัฐชาติคำสิริตระกูลนะครับหรือคุณการนะครับเลขาธิการสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าเป็นอย่างมากและหวังว่าในโอกาสหน้าจะได้มีโอกาสมาพูดคุยกันใหม่ โดยเฉพาะในโอกาสนี้เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าดัชนีตลาดหุ้นไทยยังคงทะยานไปข้างหน้าได้นะครับแม้ว่าราคาหุ้นจะแพงอย่างมากแล้วก็ตามนะครับ
ครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วขอขอบคุณคุณณัฐชาติมากนะครับแล้วก็พบกันใหม่ในรายการคุยให้คิดวันเสาร์หน้าเวลาดี 4 โมงเย็นทางขึ้น FM 90.5 MHz วันนี้สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมาก
ครับ
โอ้ perfect มาก โดยเฉพาะเรื่องของไอ้เนี่ยเรื่องของอาเซียนดีมาก
<laughs> พอรู้เรื่องไหม
แต่ที่ชอบไม่สุด วันพรุ่งนี้เราจะคุยกันต่อเรื่องจาก 2 แสนบาทกลายเป็นหลายสิบล้านบาทในตอนต่อไป พบกับหนังสือรวยหุ้นกับ 7 เมกะเทนได้ในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติวันนี้หมดเวลาแล้วครับสวัสดีครับ